เมื่อโควต้าที่ สี่ มันกว่าชิงจ่าฝูง คอนเทนต์เนี้ยมันน่าจะหยิบยกขึ้นมาพูดคุยได้เยอะเลยครับ เพราะมีถึง ห้า ทีมที่แย่งโควต้าที่ สี่ กัน โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะ ว่ามีทีมอะไรบ้าง และทำไมการแย่งโควต้าที่ สี่ เนี่ยถึงได้มันกว่าจ่าฝูง ไปฟังกันครับ ตอนนี้แฟนบอลหลายคนคงจะเบื่อการที่ว่าแมนซีขึ้นที่หนึ่งอีกแล้ว เพราะทุกครั้งที่แมนซีลอยลำก็แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยที่แมนซีเนี่ยจะคว้าแชมป์ คือมันเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วครับ เพราะตั้งแต่ซีซั่น สิบเจ็ด สิบแปด มาถึงปัจจุบัน แมนซีก็คว้าแชมป์ลีก สาม ครั้งเข้าไปแล้ว มีแค่ซีซั่นเดียว สิบเก้า ยี่สิบ ที่ลิเวอร์เนี่ยแย่งแชมป์ไปได้ ซึ่งการที่ว่าแมนซีการันตีแชมป์ลีก มันทำให้การลุ้นแชมป์ในครึ่งซีซั่นหลังไม่ค่อยมันครับ ยกตัวอย่างซีซั่นปัจจุบัน ตอนนี้แมนซีแข่งไปแล้ว ยี่สิบห้า นัด มี หกสิบสาม แต้ม ซึ่งมันห่างกับลิเวอร์ที่แข่งน้อยกว่า หนึ่ง นัด เก้า แต้ม และถ้าเกิดไม่มีข้อผิดพลาด หนังคงจะฉายม้วนเดิมแน่ๆ คือแบบว่าแมนซีคว้าแชมป์ลีกอีกตามเคย โอเคครับ ไปต่อกันที่ประเด็นสำคัญที่จะพูดกันในวันนี้ การแย่งที่ สี่ หรือการชิงโควต้าแชมเปี้ยนลีก ปีนี้ถือว่าขับเคี่ยวกันดุเดือดมากๆ ตั้งแต่สเปอร์อันดับที่ แปด ไปจนถึงเวสต์แฮมอันดับที่ สี่ แต้มห่างกันไม่เกิน ห้า แต้มครับ คือแย่งที่ สี่ กันแบบโคตรมัน ไปเริ่มกันที่สเปอร์ก่อน ทีมอันดับ แปด สเปอร์เนี่ย อันที่จริงถ้าไม่แพ้ สาม นัดติด คงจะขึ้นที่ สี่ ไปแล้ว เผลอๆแย่งที่ สาม กับ Chelsea ได้ด้วย และการที่ว่าสเปอร์แพ้ สาม นัดติด มันทำให้แต้มหายไป เก้า แต้ม ซึ่งมันเยอะมากๆครับ แต่ก็มีข้อดีนะที่สเปอร์แข่งน้อยกว่าเวสต์แฮม สอง นัด ยังพอมีลุ้น ต่อมาก็วูฟแฮมตัน ทีมอันดับ เจ็ด ครับ พักหลังๆวูฟฟอร์มดีนะ ห้า นัดหลังสุดในลีก วูฟแพ้แค่นัดเดียว นัดล่าสุดได้ดูเปล่าที่วูฟชนะสเปอร์ แซงขึ้นมาอยู่อันดับ เจ็ด คือแบบโคตรมันเลย วูฟเนี่ยเป็นอีกทีมหนึ่งที่สามารถจบอันดับ สี่ ได้ ถ้าเกิดว่าฟอร์มดีอย่างต่อเนื่อง ไม่แน่นะ เราอาจจะเห็นวูฟไปแข่งยูฟ่าครับ ไปต่อกันที่ Arsenal ทีมอันดับ หก Arsenal พักหลังๆ ฟอร์มไม่ค่อยจะคงที่ บางทีก็ชนะ บางทีก็เสมอ แพ้ก็มี แต่ Arsenal มีข้อได้เปรียบเหมือนสเปอร์นะ นั่นคือเพิ่งแข่งไป ยี่สิบสอง นัด แข่งน้อยกว่าเวสต์แฮม สอง นัด นี่แหละ Arsenal ต้องเก็บชัยชนะในนัดตกค้างให้ได้ครับ ตอนนี้มี สามสิบเก้า แต้มจี้แมนยูทีมอันดับ ห้า แต้มเดียวครับ และที่น่าเป็นห่วงก็คือแมนยูนี่แหละ ทีมอันดับ ห้า ตอนนี้แมนยูแข่งไป ยี่สิบสี่ นัดแล้ว มากกว่าสเปอร์และ Arsenal อยู่ สอง นัด เพราะฉะนั้นหลังจากนี้แมนยูจะก้าวทีละแต้มไม่ได้แล้ว นัดต่อไปแมนยูแข่งกับไบรตันภาคบังคับ ยังไงก็ต้องชนะ ถ้าเกิดอยากทำแต้มทิ้งห่าง Arsenal และขึ้นไปแซงเวสต์แฮมได้ โอเคไปต่อกันที่เวสต์แฮมทีมอันดับสี่นะตอนนี้ เอาจริงๆเวสต์แฮมเป็นทีมที่พลาดไม่ได้กันเลยทีเดียว เพราะว่าเวสต์แฮมไม่มีเกมตกค้างเลยครับ แข่งเต็มไปแล้วยี่สิบห้านัด เอาจริงๆเวสต์แฮมน่าจะมีความกดดันมากกว่าทีมอื่นนะ ยิ่งนัดต่อไปจะต้องไปแข่งกับนิวคาสเซิล คือมันไม่ง่าย เพราะว่าช่วงหลังๆอะนะ นิวเขาฟอร์มดีมากๆ ชนะมาสามนัดติด แถมนิวเขามีความกระหายที่จะหนีตกชั้นด้วย นั่นแหละมันกลายเป็นงานยากของเวสต์แฮมครับ นี่แหละเหตุผลที่ผมบอกว่าโควต้าที่สี่มันกว่าชิงจ่าฝูงเยอะ เอาจริงว่าที่แชมป์พรีเมียร์ลีกเพื่อนๆก็น่าจะเดาออก ถ้าไม่มีข้อผิดพลาดแมนซีก็คว้าแชมป์เหมือนทุกๆปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นการชิงโควต้าที่สี่หรือโควต้าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยสนุกกว่าเยอะ สเปอร์ วูฟ Arsenal แมนยู เวสต์แฮม ห้าทีมเนี้ยเพื่อนๆคิดว่าใครจะคว้าที่สี่ไปได้ แสดงความคิดเห็นมาใต้คอมเมนต์ครับ เอาจริงๆผมเชียร์วูฟนะ ผมอยากเห็นวูฟเนี่ยไปแข่งแชมเปี้ยนลีกปีหน้า มันคงจะเฟี้ยวน่าดู